สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัจราพร มณีโรจน์ วันนี้จะมานำเสนอแผนธุรกิจพระเครื่องสายใต้ค่ะ ชื่อร้านของหนูก็คือใต้ร่มพระค่ะ ไปชมกันเลย ปัญหาในตลาดพระเครื่องสายใต้นะคะ ที่หนูพบเจอก็คือ มีพระปลอมและคุณภาพไม่ตรงมาตรฐานจำนวนมากค่ะ ผู้ซื้อส่วนใหญ่เสี่ยงต่อการถูกหลอกลวงเสียเงินโดยไม่ได้พระแท้ค่ะ ขาดความน่าเชื่อถือในช่องทางออนไลน์ ข้อมูลไม่ชัดเจน ไม่มีใบรับรองพระแท้ค่ะ ผู้สนใจขาดความรู้ในการเลือกซื้อ ไม่มีประวัติ ไม่มีรุ่นนิยม และวิธีการดูพระค่ะ การแข่งขันทางการตลาดสูง ค่ะ ธุรกิจใต้ร่มพระนะคะ เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ปัญหาสำคัญในตลาดพระเครื่องสายใต้ค่ะ ผู้ที่ซื้อจำนวนมากยังขาดความมั่นใจ เพราะเจอพระปลอมขาดระบบรับรองที่น่าเชื่อถือค่ะ และไม่มีช่องทางออนไลน์ปลอดภัยจริง เราจึงสร้างธุรกิจรวมทุกอย่างในที่เดียวกันทั้งความแท้และความรู้และความเชื่อมั่นค่ะ โดยมุ่งเน้นให้ลูกค้าซื้อขายพระเครื่องสายใต้ได้อย่างมั่นใจผ่านระบบที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ค่ะ อันนี้คือใบรับรองพระของหนูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบริการหลักของธุรกิจใต้ร่มพระนะคะ จำหน่ายพระแท้สายใต้ ดัดเฉพาะพระแท้จากวัดและผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือค่ะ ตรวจสอบและออกใบรับรองพระแท้ ให้บริการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะ ให้ความรู้สึกจัดกิจกรรมเกี่ยวพระเกี่ยวกับพระเครื่อง เช่น ไลฟ์สอนวิธีการดูแลพระแท้ปลอมค่ะ ช่องทางออนไลน์ครบวงจร เพื่อเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อให้ลูกค้า เช่น ซื้อผ่าน เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ คัดเลือกพระเครื่องสายใต้ที่มีคุณภาพแท้ เริ่มจากการคัดเลือกพระเครื่องสายใต้จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ ผ่านกระบวนการตรวจสอบเบื้องต้นจากผู้ทีมเชี่ยวชาญเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นพระแท้ตามมาตรฐานของพระเครื่องค่ะ การตรวจสอบออกใบรับรอง เมื่อได้รับพระเข้ามาในร้านจะมีการตรวจสอบละเอียดอีกครั้งโดยผู้เชี่ยวชาญสายใต้นั้นออกใบรับรองพระแท้ค่ะ จัดทำการนำเสนอและประชาสัมพันธ์ผ่านทางออนไลน์ค่ะ จัดทำคอนเทนต์ทั้งภาพและวิดีโอเพื่อนำเสนอผ่านช่องทางของร้านได้แก่ TikTok ไลฟ์สด เพื่อไลฟ์สดขายพระแบบโปร่งใส เฟซบุ๊ก เพื่อเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ ไลน์ Official เพื่อบริการหลังการขายและแจ้งเตือนโปรโมชั่นต่างๆให้ลูกค้าอย่างเป็นระบบค่ะ การบรรจุทำการส่งและบริการหลังการขาย หลังจากชำระหลังทางร้านจะแพ็คพัสดุใส่ในกล่องกันกระแทกอย่างรูปแบบรายได้ของหนูนะคะ ร้านใต้ร่มพระใช้วิธีการสร้างรายได้จากการขายพระเครื่องโดยตรง ลูกค้าซื้อและมีการจ่ายเงินทันที รายได้จึงเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีการขายจริงค่ะ ประเภทของพระเครื่องแบ่งเป็น สาม ระดับราคานะคะ หนึ่ง ระดับราคาทั่วไป สามร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท สอง ระดับยอดนิยมพระเกจิชื่อดังก็จะประมาณ พัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ สาม พระเครื่องลักษณะพิเศษ หรือเป็นพระเครื่องที่หายากก็จะประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ขึ้นไปค่ะ ต้นทุนกำไรต้นทุนกำไรจริงของหนูนะคะ มีต้นทุนเฉลี่ยถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย กำไรข้างต้นมีประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อองค์ เช่น ขายพระเครื่องในราคา พัน บาท ต้นทุนอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ได้กำไร ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ตัวอย่างเช่นนะคะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือน อยากขายวันละ สิบ องค์คูณ สามสิบ วัน เท่ากับ สามร้อย องค์ ใช่ไหมคะ โดยเฉลี่ยองค์ละร้อย เอ้ย องค์ละพันค่ะ องค์ละพันบาท รายได้เท่ากับ สามแสน บาทต่อเดือน หักต้นทุนเฉลี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือกำไร หักต้นทุนเฉลี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือกำไรข้างต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะ บริการเสริมค่าตรวจสอบพระเครื่องเบื้องต้นนะคะ สามร้อย บาทต่อองค์ ออกใบรับรองพร้อมภาพและรหัสพระ ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ กำไรขาดทุนจริงในธุรกิจนะคะ ซื้อพระเครื่องเกินความต้องการของตลาด ขนาดตลาด ที เอ เอ็ม เอส เอ เอ็ม เอส โอ เอ็ม นะคะ หนึ่ง ตลาด ที เอ เอ็ม ตลาดรวมทั้งหมด ตลาดพระเครื่องในประเทศไทยมีมูลค่าหมุนเวียนประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านต่อปีค่ะ ในจำนวนนี้นะคะ พระเครื่องสายใต้คิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรวม คิดเป็นมูลค่า แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีค่ะ หมายถึงศักยภาพตลาดรวมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพระเครื่องสายใต้ทั่วประเทศค่ะ สอง ตลาด เอส เอ เอ็ม นะคะ ตลาดที่ธุรกิจสามารถเข้าถึงได้ ร้านใต้ร่มพระสามารถเข้าถึงตลาดในกลุ่มนักสะสมผู้ศรัทธาในพื้นที่ภาคใต้กรุงเทพและช่องทางออนไลน์ ประเมินว่าธุรกิจสามารถเข้าถึงได้ราว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดพระเครื่องสายใต้ทั้งหมดค่ะ คิดเป็นมูลค่า พันสองร้อย ถึง สองพัน ล้านบาทต่อปีค่ะ เป็นตลาดที่ธุรกิจสามารถให้บริการได้จริงตามศักยภาพและขอบเขตของร้านค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สาม ก็คือ เอส โอ เอ็ม ตลาดที่คาดว่าจะครองได้นะคะ สำหรับธุรกิจผ้าไหมใต้ร่มพระ ที่เริ่มสร้างฐานลูกค้า ตั้งเป้าหมายในช่วง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตลาดที่เข้าถึงได้ คิดเป็นรายได้ประมาณ หกแสน ถึง สองล้านบาทต่อปี ไลฟ์ขายพระเครื่องผ่านทางช่องออนไลน์ มีประสบการณ์ตรงในการไลฟ์ขายพระเครื่อง ทำให้เข้าใจว่าลูกค้าออนไลน์คิดอย่างไร และชอบให้ข้อมูลแบบไหน ทีมรู้วิธีเล่าเรื่องพระเครื่องแต่ละรุ่นอย่างน่าสนใจ ทำให้ผู้ชมรู้สึกมั่นใจและอยากสะสมประสบการณ์นี้ ยังช่วยให้ทีมวงการตลาดออนไลน์ได้ตรงจุด เพิ่มยอดขายและสร้างความความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์อย่างมั่นคงค่ะ ขอบคุณค่ะ